You are so beautiful.
เคสกินแบบว่าไอ้ชอบกินเนี้ย วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับเลนส์ที่เรียกว่ารอมานานแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เคสกินอะไรมาเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
กินนี้มันคือ โอ้โหส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมกินมาใช่ไหม
ใช่
พี่ได้กินอีกกินหนึ่ง หืมไม่แบ่งแล้วไม่แบ่ง เอ้ยแต่มันมีตุ่นๆอีกอันหนึ่งอะบอกพี่ไปดีกว่าพี่ไม่ต้องคิดละไปกินเลยมาอันสุดท้าย
น้ำพริกกะปิ
ไม่น้ำพริกกะปิไม่ได้น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
ขอดมสิเคส เราต้องช่วยน้องเคสที่หลุดพ้นจากกลิ่นนี้ เฮ้ย เคสผมมีอะไรให้คุณนี่อยู่ลองนี่เดี๋ยวผมจะลองนี่เดาว่าน่าจะชอบข่อย
คอย
เฮ้ยไม่ใช่ถอยโห
คอย
ข่อยอ่ารสข่อย
คอย
ตรีผลา
คอย
ตรีผลา
คอย
นี่อะไรฮะ
คอย เค็มแต่ดี
สำหรับช็อตนี้นะครับ ผมก็เลยลองเลยครับ Canon อาร์ ไฟว์ ใช้เลนส์ใหม่สุดของผมนะครับ ร้อย ห้าร้อย นะครับ ถ่าย ร้อย เฟรม per second ครับ ก็คือสี่เท่านั่นเอง ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ ถ้าจะถ่าย โฟร์ เค นะครับ ร้อย เฟรม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second เนี่ย มันไม่ค่อยมีกล้องในตลาดที่ทำได้ครับ นอกจากกล้องใหญ่ๆ ถ่ายหนังไปเลย ตอนนี้กล้องสมัยใหม่อย่างเช่น เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับ หรือ อาร์ ห้า เนี่ยสามารถทำได้ครับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นระบบ พาว ของเราก็คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อย เฟรม per second นั่นเอง ภาษา production ที่เขาคุยกันในกองถ่ายครับ เวลา High Speed ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือการถ่าย slow motion นะ ถ่าย slow ถ่าย slow นี่แหละคือ High Speed เราก็จะมาเปรียบเทียบอีกคลิปนึงนะครับ เราลองใช้ เอ เจ็ด ซี นะครับ กล้อง full frame ที่กันสั่นที่เซ็นเซอร์ที่เล็กที่สุดในโลกของ Sony นะครับ มันจะถ่าย High Speed ได้สู้กับ Canon อาร์ ห้า ได้หรือเปล่า ประมาณนี้เลย ผมถ่ายมาในแค่ Full เอช ดี นะครับ ที่คุณเห็นของ อาร์ ห้า ตะกี้เราถ่ายเป็น โฟร์ เค แล้วย่อมาเป็น Full เอช ดี ให้ดูกัน สุดยอดจริง หนึ่งพัน เฟรม per second เนี่ย ก็ต้องใช้พวกกล้อง Phantom อย่างนี้เลย ที่จะถ่าย หนึ่งพัน หรือ สองพัน เฟรม per second ผมก็เคยเช่ามาถ่ายหนังครับ ซึ่งก็แพงมาก เดี๋ยวผมจะเอา footage Canon นะครับ ที่ถ่ายมา ร้อย frame per second นะ ดึง speed ทำให้มัน slow เองในคอมพิวเตอร์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะกระตุกกึกกึกกึกเนี่ยนะ แต่ถ้าใช้ Premiere เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกขวานะ แล้วไปปรับตรงนี้นะครับ เป็น optical flow เนี่ย มันจะช่วยเขาเรียกว่า frame blending ให้ เมื่อก่อนต้องใช้ Twitter นะครับใน After Effects ตอนนี้นะครับมันทำได้ใน Premiere เลย ลองทำแบบนี้ดูมันจะรอดหรือเปล่าทำแบบ พัน เฟรมเลยนะ เอาแบบแบบดึงให้แบบสุดๆเลยนะ มันจะได้ประมาณนี้ครับ หลังจาก render มา Blue screen หรือ green screen เนี่ยมันคือการ key ครับ เราจะเรียกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายไป key เดี๋ยวถ่าย key คือเราจะไป key ออก เราจะ key สีเหล่านี้ออกไป เหตุผลที่เราใช้ฟ้ากับเขียวเนี่ยนะครับ เพราะว่าสีฟ้าและสีเขียวเนี่ยไม่มีอยู่บนตัวมนุษย์นะครับ นอกจากขี้มูกอาจจะเห็นบ้างสีเขียว ฝรั่งที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้สีฟ้ากัน ขึ้นอยู่กับงานเลยครับสำหรับผมว่านะ มันไม่น่าจะต่างกันเยอะมาก และเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบน green screen หรือ bluue screen อย่างเงี้ยเขาต้องติดเครื่องหมายบวกกันอย่างนี้อยู่ เครื่องหมายบวกเหล่านี้นะจำเป็นมากๆเลย คือบางครั้งบางโปรเจกต์สมัยก่อนเนี่ยผมไม่ติดกันนะ โอ้โห คนที่ทำ ซี จี ทีหลังเนี่ยจะแบบบ่นอุบเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนไหวของกล้องเนี่ยแล้วถ่ายแบบ green screen และ bluue screen อย่างเงี้ยจุดแดงๆ หรือจุดกากบาทเหล่านี้มันจะ track ไม่ได้ครับ เพราะมันต้องมีการ track movement ว่าคนจะเดินยังไง แล้วเวลา key ออกไปเนี่ยมันจะเอา background เข้ามาใส่ได้ แล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนแล้วก็ seamless เลย ค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลยครับ พอเรา key ออกไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ความคิดของเราละ อย่างเช่นเนี่ยผมทำง่ายๆมาเรื่องนี้เป็นเหมือนแบบเป็นความเหม็นใช่ไหมเราก็เหม็นเอาอะไรลอยมา ปลาลอยมาเป็นมะเขือเทศลอยมาเป็นสิ่งต่างๆลอยมานะครับเอาเป็นเหมือน Doctor Strange ก็ได้ลูกไฟขึ้นมาออกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วหยิบของขึ้นมา ก็เนี่ยครับก็ลองทำเล่นๆกันสนุกสนุกกันไปครับอีกหนึ่งโปรเจกต์ หนังของดิสนีย์นะครับ Mandalorian ล่าสุดนี่นะครับ ไม่ใช้ key แล้วเขาเรียกว่าเอามาถ่ายแบบเหมือนแบบเอา background ที่เป็น แอล อี ดี เลยรอบตัวเลย เมื่อก่อนเนี่ย Special Effect เขาต้องมาทำทีหลัง แต่เนี้ยหลังจากเรื่อง Mandalorian เนี่ยเขาทำ Special Effect เหมือนทำระหว่างในเซตเลย มาขยับแสงขยับ Lighting ในเซตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ แต่คือมันก็คือ production ที่แพงมากสูงมากเหมือนกัน
เราจะรีวิวน้ำยาบ้วนปากไงให้เหมือนรีวิวเลนส์นะครับ หนักประมาณเลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่ง ของฟูจิอะ
หนังโฆษณาแต่ละตัวที่เราทำเนี่ยครับเราต้องเตรียมงานกันเป็นเดือน เหนื่อยมากเครียดมากสนุกมากด้วยระหว่างขั้นตอนนี้เราก็เลยถือโอกาสนะครับงานนี้ลองทำอะไรที่แบบทำสดเลยหยิบของมาเดี๋ยวพี่โฆษณาให้ ทุกครั้งที่เราทำอะไรใหม่ๆบ้าๆเนี่ยมันก็จะเรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะฮะอย่ากลัวที่ทำอะไรใหม่ๆลองไปเลยอยากทำอะไรลองทำกด YouTube Pause นะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมาทำเลยดีกว่า เปิดคอมหยิบกล้องจัดไฟถ่ายงาน หยิบโทรศัพท์นัดคนมาทำอะไรเลย ลองทำฮะ just don't do it tomorrow do it now เป็นกำลังใจให้ครับ
พูดเวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองดูเองแล้วกัน
Salz เค็มแต่ดี <laughs> กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู
Domunk.